ก็เข้ามากดไลค์กดแชร์พี่เดครับนายกคนต่อไปก็นายกอนุทินถ้าดูสถานการณ์ตอนนี้ ผมว่าพรรคส้มยังไม่มีโอกาสได้เป็นรัฐบาลถ้าดูตอนนี้นะ ยกเว้นว่ามีการปรับกลยุทธ์เท่าที่ผมทราบมาพรรคส้มก็กำลังปรับกลยุทธ์ นะครับโดยเฉพาะการให้สัมภาษณ์ของหัวหน้าพรรคเนี่ย ถามผมส่วนตัวแล้วผมว่าต้องระมัดระวังตอนนี้เพราะพูดอะไรไปแล้วมันเหมือนการแทงสวน เรื่องทหารเรื่องชายแดนเรื่องสงครามอะไรเงี้ยนะครับพอแสดงความคิดเห็นไปเนี่ยคะแนนนิยมมันจะลดลงมันเหมือนเราแทงสวนอันนี้ก็ นะครับความเห็นกลางๆนะถ้าปรับ เรื่องการให้สัมภาษณ์ซะหน่อยคือให้สัมภาษณ์อะไรอย่าไปแทงสวนมาก นะครับนะครับเพราะแทงสวนแล้วมันก็ ดูคอมเมนต์เนี่ยมันจะไม่เป็นประโยชน์กับพรรคส้ม นะครับโดยเฉพาะการวิจารณ์ทหารตัวนี้ต้องเบาๆหน่อย นะครับเพราะว่าเขาก็จะมาเล่นงานว่าเอ้ยส้มบอกทหารมีไว้ทำไมนะครับเหมือนเราไม่ชอบทหารอะไรเงี้ยอันนี้ก็พรรคส้มต้องระวัง นะครับในนี้ผมกลางๆนะ แล้วก็ตอนนี้ก็ ทหารนี่กำลังเป็นวีรบุรุษ นะครับเป็นคนที่ประชาชนทั้งประเทศรักเพราะนั้นพรรคส้มเวลาแสดงความเห็นก็ต้องระวังนะครับนะครับแต่ภาพรวมอย่างอื่นผมว่าส้มดี นะครับเรื่องอุดมการณ์อะไรเขายังเหมือนเดิมยังไม่มีประวัติการซื้อเสียงคดโกงนะครับผลงานการตรวจสอบดีแต่ว่าเรื่องการวิจารณ์ทหารเนี่ยถ้าเบาๆก็ดีอย่าไปยุ่งกับเขาเลย นะครับนะครับนะอันนี้ก็อย่าไปยุ่งกับเขาเลยถ้าส่วนตัวนะเพราะว่าถ้าเราไปวิจารณ์ทหารเนี่ย ในสถานการณ์แบบนี้มันจะเสียคะแนนนิยม พวก ชาตินิยมอะไรต่างๆนะครับพวกชาตินิยมนี่ส่วนใหญ่เขาก็จะแบบ ยิงเลยถล่มเลยบุกไปถึงพนมเปญตัดหัวเลยอะไรแบบนี้เหมือนพรรคเศรษฐกิจของ อะไรคุณรังสีอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะเน้นชาตินิยมเพราะฉะนั้นส้ม ถ้าอยากจะได้คะแนนเพิ่มจากพวกชาตินิยมก็ อย่าไปวิจารณ์พวกทหาร คือระมัดระวังคะแนนเสียงมันจะลดลงนะครับ นะฮะเข้าใจ นะครับสสจิรัตน์โดนทหารเล่นไปแล้วอ๋อคืออย่างนี้สสจิรัตน์เนี่ยสสแปดริ้วบ้านเดียวกับพี่เดเนี่ยนะครับอันนี้เขาก็มีความผิดไปแล้ว ศาลอาญาพิพากษาจำคุกเพราะว่าใช้เอกสารสด43ก็คือใบ ผ่อนผันทหารเนี่ยนะฮะนะครับ ปลอม ใช้เอกสารปลอมนะฮะแต่ไม่ได้ปลอม นะครับโดนข้อหาใช้ของปลอมพูดง่าย พูดภาษาชาวบ้านใช้เอกสารปลอม นะครับแล้วก็นำเข้าข้อมูลเท็จที่เขาโดนแต่ว่า ไอ้ความผิดฐาน ปลอมเอกสารเนี่ย โจทก์ไม่สามารถนำสืบได้เพราะไม่มีต้นฉบับ เพราะว่าท่านสสเนี่ยแกไม่เอาต้นฉบับไปส่งศาล นะมันก็เลยไม่เห็นต้นฉบับก็เลยนะครับก็เลยไม่สามารถพิสูจน์ว่าใครปลอมเพราะนั้นไอ้ความผิดฐานปลอมเอกสารก็หลุดไป นะก็คือโดนเฉพาะใช้ของปลอมพูดง่าย ขออนุญาตพูดภาษาชาวบ้านแล้วกันนะใช้ของปลอม นะครับนะโดยรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นของปลอมแต่ยังเอามาใช้ นะครับนะเรื่องราวก็เป็นคดีนี้มันคดีคลาสสิกตรงที่ว่า ไม่มีต้นฉบับเอกสารแต่สามารถดำเนินคดีใช้เอกสารปลอมได้เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นบรรทัดฐานว่าต่อไปใครทำเอกสารปลอมส่งมาทางไลน์ โพสต์ทางโซเชียล ก็สามารถดำเนินคดีเรื่อง ใช้เอกสารปลอมได้แต่ดำเนินคดีเรื่อง ปลอมเอกสารไม่ได้อันนี้ก็เป็นมาตรฐานการตัดสินของศาลที่ดูแล้วมีบรรทัดฐานใหม่ แต่ปกติเวลาจะดำเนินคดีปลอมเอกสารใช้เอกสารปลอมมันต้องมีต้นฉบับเอกสารมาพิสูจน์ก่อนว่าจริงหรือปลอมแต่คดีนี้ ไม่มีเลย นะครับไม่มีต้นฉบับ นะครับแต่ก็สามารถลงโทษได้ นะครับ นะฮะ นะครับมันก็เป็นคดีที่ ลงโทษได้ก็เป็นคดีที่ มีแนวทางในการ เขาเรียกอะไรมี แนวทางในการตัดสินที่บรรทัดฐานใหม่ นะเอกสารปลอมไม่มีก็ไม่เป็นไรก็สามารถจำคุกได้2 ปี ไม่รอการลงโทษนะครับ ก็ชื่นชมการสืบพยานของอัยการแล้วก็ มาตรฐานการพิสูจน์ของศาลอาญาครับนี่ก็เป็นแบบอย่างนะถึงแม้ไม่มีต้นฉบับมาตรวจพิสูจน์ว่าจริงหรือปลอมก็โดนข้อหาใช้เอกสารปลอมได้เพราะนั้นระวัง นะครับใครที่ชอบส่งเอกสารปลอมถึงแม้ไม่มีต้นฉบับก็โดนข้อหาใช้ได้ นะครับเพราะว่า อัยการสามารถนำสืบได้ว่าไอ้สด43สำหรับคุณจิรัฏฐ์เนี่ย ไม่มี เพราะคุณเคยเมื่อ13 ปีที่แล้วเคยโดนศาลจำคุกเกี่ยวกับเรื่องไม่ไปตามหมายเรียกหรืออะไรแล้วก็รอการลงโทษอะไรนะครับเท่าที่ผมติดตามข่าวนะถ้าผิดพลาดผมขอโทษด้วย นะเคยมีแล้วแล้วก็คุณก็ไม่ได้ไปตามหมายเรียกไม่ได้เรียนรอดอ แล้วก็ไม่ปรากฏว่าถ้าคุณได้รับการผ่อนผันหรือมีสด43ต้องมีการปั๊มลายนิ้วมือก็ไม่มี นะครับ เพราะฉะนั้นก็ศาลท่านก็บอกคุณก็รู้อยู่แก่ใจแล้วคุณเอาของปลอม มาไลฟ์สดไอ้ทาง ช่องมติชนเพราะฉะนั้นก็คุณก็รู้อยู่แก่ใจเพราะคุณเป็นกรรมาธิการทหาร นะคุณก็รู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่ใช่ของจริง นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเชื่อว่าคุณใช้เอกสารปลอม นะครับก็ติดคุกติดตารางกันไปก็สู้กันต่อไปครับ นะก็สู้กันต่อไป นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติจะต้องอุทธรณ์ฎีกาเนี่ยถ้าถามผมนะถ้าเราอยากอุทธรณ์เราก็ต้องอุทธรณ์ว่าหนึ่งขาดเจตนา ขาดเจตนาคือไม่รู้ว่าเป็นของปลอม นะครับเพราะความผิดฐานใช้เอกสารปลอมเนี่ย จะต้องรู้ว่าเอกสารที่เอามาใช้เป็นของปลอมคราวนี้ถ้าอยากจะสู้ต่อไปก็ต้องสู้ว่าขาดเจตนา เพราะว่าอะไรเพราะได้รับมาจากสัสดีได้รับมาจากหน่วยงานราชการ ก็เชื่อว่าเป็นของจริง นะก็ต้องสู้แบบนี้ถ้าจะสู้ในชั้นอุทธรณ์นะสู้ขาดเจตนา คือไม่รู้ แต่คดีนี้มันก็มีปัญหาตรงที่ว่าทำไมจำเลยคือคุณจิรัฏฐ์เนี่ยไม่เอาต้นฉบับเนี่ยไปส่งศาลอันนี้มันก็เลยทำให้เกิดความสงสัย ถ้าคุณมั่นใจว่าเป็นของจริงอะไรต่างลายเซ็นสัสดีจริงเนี่ยทำไมคุณไม่เอาต้นฉบับเนี่ยไปส่งศาลนะครับเท่าที่ผมติดตามข่าวนะ ถ้าคลาดเคลื่อนผมขอโทษนะครับแต่ผมติดตามข่าว นะครับ ทนายอย่าแนะนำโจรครับอ๋อไม่ใช่นะครับไม่ใช่แนะนำโจรเนี่ยก็หมายถึงว่าเขามีสิทธิ์ในการที่จะอุทธรณ์คัดค้านคำพิพากษานะครับเขาไม่ใช่โจรนะฮะตราบใดที่ศาลยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดนะครับก็ถือว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ตามรัฐธรรมนูญมาตรา29นะครับ29รัฐธรรมนูญนะฮะนะครับไม่ใช่แนะนำโจรนะถ้าเราไปบอกสสจิรัฏฐ์เป็นโจรเดี๋ยวเขาก็จะฟ้องเอานะครับคุณวีระชัยด้วยความรักและเคารพ ผมกำลังจัดรายการให้ความรู้กับประชาชนนะครับอย่าไปบอกสสเป็นโจรนะครับเดี๋ยวก็จะฟ้องหมิ่นประมาทเอานะครับอันนี้คือการให้ความรู้นะเพราะนั้นเขาต้องอุทธรณ์ว่าเขาขาดเจตนา นะครับส่วนศาลจะฟังไม่ฟังก็ไม่ว่าไปต้นขั้ว ไม่ตรงกันอันนี้ก็มีพิรุธเพราะศาลบอกต้นขั้วไอ้หมายเลขที่เข้ามาโชว์ ทางโซเชียลกับต้นขั้วไม่ตรงกันอันนี้ก็มีพิรุธก็ต้องไปแก้ ว่าทำไมไม่ตรงกัน นะครับนะฮะเข้าใจนะ นะครับนี่บางคนบอกไม่เอาสีเทานะ ก็ใครทำอะไรที่ปลอมเอกสารก็สีเทาอยู่แล้ว นะครับแต่คดีนี้ก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ นะครับนะคอมเมนต์ระวังนะครับจะติดคุกก็ต้องระวังด้วยความรักนะผมรักทุกคน นะครับนะอย่าไปบอกเขาเป็นโจรนะครับเดี๋ยวถ้าเขามานั่งดูก็แคปไปแล้วคุณซวยเลยอย่าไปพูดแบบนั้น นะถ้าใครฟังรายการพี่เดย์เราอย่าไปตัดสินคนอื่นเพราะเราไม่ใช่ศาล ตราบใดที่ศาลยังไม่ถึงศาลฎีกาเนี่ย ยังไม่ถึงที่สุดเนี่ยเราจะไปบอกเขาโจรไม่ได้เดี๋ยวเขาจะฟ้องเรานะฝากเป็นห่วงนะ เพราะรักนะ ครับแต่ถ้าไม่รักผมก็ไม่เป็นไรก็กดออกไปแค่นั้นเองแต่ผมให้ความรู้นะครับ นายวีรชัยวัดมิ่งพเนาศาลตัดสินจำคุกแล้วไม่ใช่หรือครับตัดสินครับแต่เป็นศาลชั้นต้นครับ ครับครับนี่ผมก็ให้ความรู้ท่านนะแต่ท่านยังยืนยันว่าสสจิรัฏฐ์เป็นโจรเนี่ยท่านต้องรับผิดชอบเองอันนี้ผมเนี่ย ด้วยความห่วงใยท่านนะรักท่านนะ ท่านไปดูรัฐธรรมนูญนะครับมาตรา29ท่านเข้า Google เลยนะ ในคดีอาญาให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าจำเลยไม่มีความผิด นะและก่อนมีคำพิพากษาถึงที่สุด นะครับจะปฏิบัติต่อเขาเสมือนผู้กระทำความผิดไปเรียกเขาโจรไม่ได้นะ ด้วยความเคารพนะด้วยความรักนะแต่ถ้าไม่เชื่อผมก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรผมต้องขออภัยด้วยที่ท่านไม่เชื่อผมเพราะว่าผมไม่ให้ความรู้ นะครับผมไม่จะไปเข้าข้างโจรแล้วอย่าไปบอกเขาเป็นโจรเดี๋ยวท่านก็จะกลายเป็นผู้ต้องหาไป นะครับ นะครับท่านจะไม่เชื่อผมก็ไม่เป็นไรครับ แล้วแต่ท่านนะ ให้ความรู้ท่านไม่เชื่อก็แล้วแต่ท่าน นะครับ นะครับ นะครับเราจะไปกล่าวหาเขาไม่ได้เขาก็ศาลพิพากษาจำคุกเขาก็ยังอุทธรณ์ได้ นะครับเข้าใจนะครับ ชัดเจนนะครับรายการเป็นรายการสร้างสรรค์ให้ความรู้ นะครับ นะครับให้ความรู้นะอาจารย์สุดยอดมากขอบคุณครับ ถ้าโดนฟ้องแล้วอย่าร้องนะครับแต่บางคนก็เป็นอย่างนี้เราก็บอกไปนะฮะ นะแต่ถ้าคิดว่าผมจัดรายการแล้วไม่ถูกใจท่านท่านก็กดออกไปนะครับ กดออกไปไปฟังช่องอื่น นะครับ นะฮะนะครับนะมันใครเนี่ยเขาบอกอะไรครับ ปารเมศอะไรเนี่ยอะไรแคปเรียบร้อยแล้ว นะครับเข้าใจนะอันนี้คือการให้ความรู้นะ ถามว่าพรรคส้มเขาจะทำยังไงเขาก็ไม่ได้เข้าข้างมันเป็นพฤติกรรมส่วนตัว นะครับบางพรรคก็มีสสเป็นเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์ก็มีเป็นจำเลยก็มีคือมันเป็นเรื่องพฤติกรรมส่วนตัวก็ทำให้พรรคเสื่อมเสียชื่อเสียงว่า นะครับไปเอาคนแบบนี้เข้ามาเป็นเขาเรียกอะไรเป็นสสได้ยังไงมันเป็นเรื่องส่วนตัว นะครับแต่ก็ทำให้พรรคได้รับความเสียหายถูกวิพากษ์วิจารณ์ เข้าใจนะ อันนี้ก็บอกเลยผมจะเลือกส้มตลอดไปภูเก็ตไม่เป็นไรนะครับชอบพรรคไหนก็เลือกไป นะครับจะชอบส้มชอบน้ำเงินชอบแดงชอบเขียวชอบฟ้าชอบแล้วแต่ มีหลายอย่างภาคใต้ก็มีพรรคที่ดูแล้ว แรงๆก็มีอะไรประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยกล้าทำ อะไรพวกนี้ก็แรงๆก็แล้วแต่ นะครับถ้าท่านชอบคนไหนก็เลือกไป นะครับเราต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกพรรคผมเชื่อว่าทุกพรรคอะนโยบายดีหมด นะครับท่านก็ต้องเลือกเอาพรรคไหนดี นะครับนะถ้าชอบอุดมการณ์ไม่ซื้อเสียงก็ส้ม หรือจะชอบแบบที่มีบ้านใหญ่เยอะๆนะครับก็พี่หนูอนุทินอันนี้ก็บ้านใหญ่เยอะเห็นกำลังจะเปิดตัวกรุงเทพแล้วเนี่ย กรุงเทพก็มีคนดังๆลงเยอะแยะเช่น